สดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับผมฮอดแล้วครับพี่น้องเฮา
พระเอกฮอดดี้ ก็ฮอดแล้ว เตรียมตัวสิเข้าพระบรรทมแล้วครับ
บรรทุกครับบรรทุก เรียบร้อยครับผมคลิปกระทายแล้วเรียบร้อย
แล้วว่าโอ้เร็วเร็วทันใจแท้
แต่ว่าบ่ทันล้างมืออยู่เลยล้างมืออยู่
โอ้ เปิดแอร์ทวนๆเลยมา ต่อปากเรียบร้อย โอ้ สุดยอดพระเอกฮอดดี้ ถึงหน้างานแล้วครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศหน้างานนะครับ พี่น้องครับฮอดแล้วฮอดแล้ว สถานที่ทำการแสดงคืนนี้ครับ วัดเทพสุรินทร์ นี่แหละครับบรรยากาศหน้างานครับ ลานจอดรถก็อยู่ฝั่งตรงข้าม มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว มาฮอดจอดถึงครับ
จุตฤษีแนะนำเวลาเย็นก็ถึงเขาวงกต ใกล้อาสมพระเวสสันดร
นี่แหละครับ สถานที่
ดีใจมาก
ตั้งเวทีคืนนี้ครับ แต่สิหันหน้าไปทางใด สิตั้งจั่งใด รอติดตามครับ
เวลานี้พระนางมัทรี
รอติดตาม สังกะสีกันล้อมนะครับนี่ครับ
ยังไม่สำเร็จ ควรไปเวลาเช้าเมื่อนางมัทรี เข้าป่าแล้ว ครั้นขอ ได้แล้วก็จะ รีบกลับ
สวัสดีเฮียตือ
ครับ
เพิ่นให้ตั้งเวทีทางไหนล่ะ
ตั้งทางพุ่นแล้วครับผม
ตั้งเพิ่งพี่ หันหน้าไปพุ่น
ครับ อันนี้ตามมาแต่ไสน้อนี่เนาะ
ฮะ
ผมจำบ่ได้แหม
อยู่กับวงนั่นแหล้ว
นะ
แต่ว่าเป็นคนบ้านผือนั่นแหละ
อ๋อมันคือ
เฮียตือครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สมัยก่อน ต้องเรียกว่า ลุงหวด
แมน
ภาพยนตร์
แมน
เซาเฮ็ดหนังแล้วบ่ซุมื้อ
เฮ็ดคือเก่าครบเบิดมีเบิดคือเก่า
บ่
มีแต่คนจ้างบ่แค่นั้นล่ะ มันมีคนจ้างก็เลยเบรก
แต่ก่อนนี่หนังกับเวทีมวยเนาะ
แม่น มื้อคืนเล่นอยู่ไส
มื้อคืนเล่นอยู่
สอดแจ้งบ่
สระแก้วแจ้งแจ้ง
นะ
วัฒนานคร
โอ้รถอันนี้มาก่อนเลยเนาะทีมงานรถหน่อยมาก่อน
ทีมงานศิลปินเอามาก่อน
อืม
มันก็จัง โอ้ ก็ใหญ่ตัวล่ะ
รอบใหญ่กว่าเก่ารอบใหญ่กว่าซุเทื่อ
คนสิหลายบ่เท่านั้นแหละ
ก็บ่รู้
สุรินทร์น่าสิหลายอยู่นะ ดีกว่าเล่นอยู่รัตนะมา
FC เพิ่น แม่น ขอให้ทรง
สองมื้อแล้ว ลาวเจ๊งสองงานแล้ว งานนี้ให้ลาวได้แน่เถาะ
แม่น ให้ลาวได้แน่ จั่งว่า
ล้อมสังกะสีแล้วพี่น้องครับ ตั้งเวทีทั้งนั้นแหละ มารอติดตามครับว่า มื้อนี้ครับ สิเป็นจั่งใด ให้ลาวได้แน่ เจ๊ลำไยโปรโมชั่นครับ จัดงานสองรอบแล้ว รอบแรกเจอฝน รอบสองเจออากาศหนาว รอบนี้แดดเปรี้ยงๆ แต่มื้อแลงสิเป็นจั่งใดมาติดตามแล้วกันครับพี่น้องครับ อยู่ในตัวเมืองสุรินทร์เลยนะครับ อยู่ในตัวเมืองสุรินทร์เลย โอ้ ร้านค้าเริ่มตั้งแล้วครับ โอ้ ลาวขายล็อกร้านค้าก็บักหลายตัวนี้
องค์มาฝากพระเวสสันดรให้ทรงช่วยดูแล
งานบุญพุ้นบ่ แม่นครับ งานบุญมหาชาติ
บริเวณพระอาสมจึงได้เข้าป่า
ทีมงานก็ทยอยเริ่มมาถึงครับ
อันเป็นกิจวัตร
บางส่วนผู้มาถึงก็เข้าพักรีสอร์ท เข้าพักโรงแรมครับ บางส่วนก็มานอนหน้างานครับพี่น้องครับ
เวลานี้พระนางมัทรีเข้าป่าแล้ว จึงได้เดินทางไป
โอ้ สำนักธรรมก็มาฮอดแล้วเว้ย สำนักธรรมแหม แก้ว แก้ว มาถึงแล้วครับ สำนักธรรมครับ โอ้ สำนักธรรมครับ มาฮอดแล้วครับ โอ้ มาฮอดเร็วเนาะ สำนักธรรมเนาะ ปกติบ่ทันฮอดได้นี่ พุ้นเลย
บ่ค่อยได้จอด
เออ ลงนอนอยู่พุ้น สำนักธรรมครับ โอ้ ฮอดเร็วอีหลี
พระเวสสันดรรับ
มารอติดตามแล้วกันครับพี่น้องครับ
เมื่อเอาสองกุมาร
มื้อแลงนี่ครับ เจ๊ลำไยครับ
เอาไปถวาย
คนบ้านซีบีตัว เพิ่นเป็นโปรโมเตอร์จัดงานมื้อนี้
นครสีพีจะได้รับ
เพิ่นเป็นไอ้โปรโมเตอร์ใหม่แล้วครับ
มาก ชูชกด้านว่า ถ้าไปพบพระเจ้าสัญชัยราชอาจถูกจับได้ว่าไปรับพระเจ้า
จัดงานในค่ำคืนนี้
จะเป็นโทษกับตัวเอง ขณะที่ชูชกทูลขอ
อาบน้ำแล้วติมหา อาบอยู่ไส มีห้องอาบบ่
ว่าลงไปเตรียมนี่อยู่แม่นบ่
มีห้องอาบอยู่บ่ โอ้ สิได้อาบน้ำก่อนเด้นี่ เพิ่นบ่เปิดให้บ่นี่ เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิอาบน้ำก่อนครับ แล้วสิไปกราบพระหลวงปู่หงส์ก่อน
เพราะว่าหมู่บ้านก็อยู่สระแก้วเลย <coughs> มื้อนี้ก็เดินทางมาวัดเทพศิรินทร์นะ ตอนนี้ก็ฮอดแล้ว ก็เลยว่าสิไปกราบหลวงปู่เฮง เพิ่นอยู่วัดอยู่แล้ว เพิ่นบ่ไปไสดอกเนาะ
ไปกราบหลวงปู่เฮง เออ จากนี้ไปไกลบ่ฮึ จักโล
เดี๋ยวสิเช็ค
อาบน้ำไปกราบหลวงปู่เฮงแล้วก็จั่งสิกลับมานอนครับพี่น้องครับ เพราะว่านานๆ ทีได้เข้ามาสุรินทร์ก็อยากมากราบพระผู้ที่มีอริยะทางสายธรรมครับ อยากมากราบพระเกจิของสุรินทร์ครับ
บ้านผม 45 กิโล แล้วก็บวกช่องจอมอีก 10
ไปช่องจอมอยู่ปะ
ไปวัดหลวงปู่ ปู่เพิ่นอยู่นั่น
อยู่ช่องจอมเลย
ก็อยู่ติดเลย ก็วัดอยู่นี่ ช่องจอม ตลาดอยู่นี่ วัดหลวงปู่เฮงอยู่นี่ ตลาดก็อยู่นี่
อ๋อ ติดตลาดเลย
ติดตลาดเลย
อ่ะ
คือไปมันได้คูณสองเลย
เดี๋ยวเสี่ยบี้สิอาบน้ำก่อน ก็สิบ่ได้ย่างตลาดหรอก เพราะว่ามื้อวานละลายซับไปเบิดแล้ว เหลืออยู่ส่ำนี้
อีเสี่ยบี้ไหนจะไม่มีตังค์
เออ ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก
ในบัญชีเป็นล้าน
ต้องพึ่งลูกมาหาแหละ
ลูกจะมีที่ไหน
เบิ่งแยงพ่อตั๊ว ลูกชายโลโก้พี่น้องเอ้ย ให้มานั่งเป็นหมู่ 3 มื้อ 4 มื้อ
ครับ
ขึ้นรถได้ หลับตั้งแต่ขึ้นจนฮอดงาน บ่คือ บ่คือ พ่อก็หิว หิวนอนงอกงอกงอก บ่มีฮอดหมู่เว้า บ่มีฮอดหมู่คุย บ่มีฮอดหมู่เบิ่งทาง
แต่ว่าก็แปลกเด้พ่อเนาะ ขี่รถพ่อใช้โกบ่ค่อยหลับเด้
ฮะ
ขี่รถพ่อใช้โกบ่ค่อยหลับ
เป็นหยัง
บ่รู้
ขี่รถพ่อก็ยังหลับดีแท้กันนะ
แม่น หลับดีดี
ขนาดขี่รถเร็ว ขี่รถวืดวัดวืดวัด
เป็นคนขับหรือจังได๋ฮะ
บ่ตื่น ขนาดเฮาขี่รถแซงซ้ายแซงขวาบ่ตื่น
ตั้งแต่มื้อแรกเลยเหรอ
ปะ ขึ้นรถได้ให้แต่ได้นอนวะ อันนี้นินทาต่อหน้าเลยนี่ พี่น้องแฟนคลับ FC ครับ ลูกชายข่อย ขึ้นรถได้ปุ๊บ นอนอย่างเดียว หลับ หลับแบบ โอ้ย ถ้าบ่ฮอดหน้างาน ฮอดหน้างานปุ๊บ จอดรถได้ก็ยังบ่ทันลุกเด้ งัวเงียงัวเงียปลุกว่าฮอดหน้างานแล้ว ลุกลุกลุกไปหานอน เออ ยาก็บ่มีกิน
นอนดีเด้พี่น้อง เป็นรถนอนติเด้อ
ทีมงานสำนักธรรม บอกให้เขาเปิดประตูนี่แหม เนี่ย เข้าไปนอนใน สาดไฟอยู่ข้างในมันแหละ เอาพี่น้องกัน คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ลูกชายผมสิไปหานอนอีกแล้ว จั่งค่อยว่ากัน เอา โอเคครับพี่น้อง สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ